อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ พี่จีซูค่ะ ก็จะมีบินไปที่ปารีสฝรั่งเศสอีกแล้ว อื้อหือ บินเหมือนนกเลยนะคะ เพิ่งจะกลับจาก แอล เอ มาค่ะ ก็มีข่าวว่าจะไปปารีสอีกแล้วหรือคะเนี่ย เห็นว่ามีการ confirm แล้วด้วยนะคะ สมฐานะ Global Brand Ambassador ของทาง Dior ทั้งฝั่งแฟชั่นและก็ฝั่ง Beauty จริงๆค่ะ เธอค่ะจะไปร่วมงาน Dior Fashion Show Collection Autumn Winter สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ตามเวลาไทยก็คือประมาณ สามทุ่มนั่นเอง ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นอกจากงานโซโล่ที่ก็กำลังทำอยู่ ก็ยังมีงานแฟชั่นโชว์นะคะ ของทาง Dior ค่ะ ให้ไปอีกแล้วด้วยเหมือนกัน ไหนจะงาน Cartier ก็เพิ่งจะบินมาไทยแบบแวบๆนะ งานนี้ค่ะ เรียกว่าแทบจะไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะคะ ปีนี้พี่จีซูฮอตมากๆค่ะ และดูภาพจาก Vogue ที่ทางฝรั่งเศสเพิ่งปล่อยออกมาสิคะ เรียกว่าโหฮอตร้อนฉ่ากันเลยทีเดียวนะ สวยซ่ามีการเปลี่ยนลุคค่ะ จนทาง Instagram ก็เข้ามากดไลค์ แถมยังเรียกเธอว่า queen นะคะ ส่วนทาง Facebook ค่ะ ก็บอกว่านี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เธอได้เป็น visual นั่นเอง ก็สวยสะกดอะนะคะ จะออกงานอีกแล้วนะ อีกไม่กี่วัน ก็มารอดูกันไปค่ะคุณผู้ชม ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าค่ะ ก็กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันนะ เพราะว่าอยู่ๆนั้นก็มีข่าวค่ะว่ามีคนรับงานถ่ายรูปของน้องลิซ่าในวันพรุ่งนี้ เอ๊ะ จะเป็นงานอะไรนะ มีการเปิดตัวแบรนด์สินค้าแบรนด์ใหม่อีกหรือเปล่า เรียกว่าก็ทำเอางงอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรอดูกันไปนะ ก็รอดูไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวข่าวสารใหม่ๆ ก็จะรีบมาเล่าให้ฟังละกัน ก็เนี่ยค่ะ มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะ ก็เอามาอัปเดตฝากกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า